มาอัปเดตนะครับ สวนแม่ป้าหลายนะครับ นี่ครับ รอบนี้นี่ โอ้ ได้ยินว่าดก ดก ดกแฮงครับ นี่ครับ พุ้นน่ะ เต็มไปหมด เป็นจนว่า นี่ครับ โอ้ย บ่ฮอดพุ้นดอก ฮอดแถวนี้แหละคิดว่า ดกแฮง ดกแฮง ปื๊ด โพดแล้ว โอ้ รอบนี้บ่แม่นแต่เรื่องเนื้อย่างเด้อนี่ ช้างย่างพุ้นล่ะนี่รุ่นนี้ บอกว่ามันต้นน้อยโพด แม่นจังตัวใหญ่ ปื๊ดโธ่ ดกแฮงแหม โอ้โห โพดแล้ว โพดแล้ว ปื๊ด <laughs> ปาด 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 ดกแฮง ดกแฮง ต้นต่ำก็หน่วยเต็มอยู่ พุ้นน่ะ เบิ่งครับพี่น้องเอ้ย เจ้าเบิ่งเอาโลดนี่ เพีย เบิ่งโลด ปื๊ด พี่ไป โพดแล้ว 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 พุ้นน่ะ พริกแนวเขาเจ้า หน่วยบักใหญ่ ปลาเคอปลาเคอยู่ โอ้ย ดกคัก ดกคัก พุ้นน่ะ ต้นน้อยใหญ่ๆ นี่ โอ้ เออ โอ้ย ก็มันดก มันบ่หาแต่นั่นยากดอก ครับ โอ้ คันดกปานนี้มัน 60 เกินพุ้นแล้ว มัน 80 90 พุ้นเนาะ ปาด ห้องนี้แฮงงาม นี่ครับนี่ เบิ่งเอาครับนี่ เบิ่งต้นนี้ เบิ่งหน่วยโลด ปื๊ด เขียวๆ นั่นมีแต่หน่วยเดียวครับนั่น นี่ครับ เพิ่นเก็บมาฮอดหั่นล่ะ ฮอดฮ่ม แล้วก็นี่ จากนี้ไปพู้นครับ สุดพู้นครับ โอ้โห ได้จักถุงแล้ว บ่เจ้าเก็บมานี่ได้หลายปานใด ฮะ ยังอบ
เอาเหยาะหนึ่งเลยหลายถุงแล้วมั้ง มาฮอดหม่องที่แฮงคัก
ปลานี่แฮงดกคัก ปื๊ด บักพริกขาวไหม โพดแล้ว นี่ครับ ปื๊ด ดกคักดกเนี่ย พูดอะ ปาด อุ้มนี่แฮงคักเด้อนี่ แม่นแม่นดกก็ทุกงวดเลย นี่ครับนี่ อืด ตะมันตะมันนี่ครับพี่น้อง เบิ่งโลดครับนี่ต้นพริกแนวเพิ่นนั่นนี่ครับนี่ เบิ่งแตะแนวเพิ่นโลดนี่ อืดงามคักงามเลย เพิ่นหน่วย พุ่นน่ะ โอ้ตะมันแห้งครับ นี่ครับเบิ่งหน่วยครับ เบิ่งครับนี่ นี่ครับ ต้นนี้เบิ่งโลดปื้อพริกแนวเพิ่นนี่ งามบ่ครับนี่ นี่ครับ มีแต่บักพริกแนวเพิ่นเลยครับนี่โซนนี่ ให้กับพริกแนวนะครับนี่ นี่ครับพริกแนวเพิ่น โอ้ พุ่นนะครับ นี่ครับ ขนาดว่าบางต้นมันบ่ดกมันก็ เทิงก็ถือว่าหลายนะครับรอบนี้ นี่ครับ นี่ครับ เพราะว่าพริกเขียวมันเบิ่งนะครับนี่ นี่ครับ มันย่างบ่ดกเบิ่งโลดขนาดต้นบ่งามดินี่ เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้อง งามแฮง ทั้งงามทั้งดกครับรอบนี้ นี่ครับเพิ่นเก็บมาฮอดฮ่มนี่ครับฮอดหม้องฮ่มนี่ ได้ก็สิประมาณ40ถุงแล้วล่ะครับ แต่ว่ามื้อนี้ถาม ลุงกับป้าแล้วเพิ่นว่า ออเดอร์มื้อนี้20ถุงนะครับ นี่ครับเบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย ดกคักดกแน่พู้นน่ะ เบิ่งเอาครับเบิ่งเอาต้นหน่วยใหญ่ๆบื้อตะมัน นี่ครับนี่ ตอนนี้ หมู่ป้าป้า หมู่น้าๆเขาเจ้าไปกินข้าวนะครับ เพิ่นกินข้าวแล้วแล้วเพิ่นจะสิออกมาเก็บอีกเที่ยนะครับ ผมสิให้เบิ่งความดกความงาม ของพริกนะครับ นี่งามอีหลีครับนี่รอบนี้ ทั้งงามทั้งดกนะครับ นี่ครับต้นนี่แหละครับถุงหนึ่ง ที่เพิ่นเก็บแล้วเพิ่น ยังบ่ทันได้พอถุงนะครับนี่ เก็บใส่ถุงถุงละ10โลนะครับ เป็นถุงยางพลาสติกใสแบบนี้นะครับ นี่ครับนี่เพิ่นเก็บจาก ป่ากล้วยนะครับ มาฮอดนี่ ฮอดหม้องผมยืนนี่ครับนี่ไปฮอดนี่ นี่ครับเพิ่นเพิ่งเก็บมา ก็ได้อยู่40ถุงพู้นแหล้วครับ รอบนี้ก็ พู้นแหล้วครับฮอด ป่าไผ่พู้นนะครับสวนเพิ่น นี่ครับอุ้มไผ่นี่ใกล้ๆนี่ที่เหลียวเห็นอยู่นี่ สวนนี้นี่ ประมาณการไว้นะครับอาจจะ ได้ สูสี80ถุงครับ อาจจะได้เก็บหลายมื้ออยู่นะครับคัน ได้เก็บมื้อละ20นี่คิดว่าประมาณ3มื้อ4มื้อนะครับ จะหมดนะครับ เพราะว่า ฝั่งที่มันเก็บไปนี่ส่วนที่มันเก็บไปนี่ บ่ดกปานใดนะครับแต่ว่าก็ถือว่าดกของแต่ละรอบนะครับแต่ว่าคันจากนี้ไปนะครับนี่จากผมยืนนี่ จากคูเขียวนี่ครับ ไปหาทางนี้นะครับนี่ ดกดกแฮงดกแฮงแล้วก็งามพร้อมนะครับ หน่วยมีแต่บักหน่วยใหญ่ๆเลย แต่ว่าสำหรับ ผู้ใดที่ มักกินเผ็ดนะครับผมว่าก็สิพอดีเลยครับความเผ็ดของพริก ขนาดนี้ ก็คืออาจจะบ่เผ็ด หลายจนเกินไปจั่งซี้แหมครับแต่ว่าก็สิเผ็ดอยู่เผ็ดประมาณกลางๆของคนที่กินเผ็ดนะครับแต่สำหรับผมนี่ผมว่ามัน สำหรับผมนี่ผมเป็นคนบ่กินเผ็ดนะครับ แต่ว่าก็กิน ก็เชิงว่ากินได้อยู่ แต่ก็สิให้ไปกินหลายคือเพิ่นน่ะคงบ่ได้นะครับเพราะว่า มันเผ็ดแรงครับสำหรับคนบ่กินเผ็ดนะครับ นี่ครับเบิ่ง ดกคักครับนี่ นี่ครับ นี่ครับเปิดขึ้นนี่มีแต่บักพริกเลยครับนี่ ทางใต้ นี่ครับ นี่ครับแม่นหมดนะครับนี่ ส้นอยู่นำนี่ มีแต่พริกนะครับนี่ก็พริกนะครับนี่เขียวๆนี่เขียวๆออกเหลืองๆนี่ มีแต่พริกเลยครับนี่ นี่ครับ นี่ก็พริกครับนี่ นี่ก็แม่นครับนี่ งามคักรอบนี้ครับ นี่ครับมีแต่ประมาณไซส์นี้แหละครับงาม นี่ครับ กะ มีทั้งหน่วยแล้วก็มีทั้งดอกนะครับดอกขาวๆน้อยๆนี่ก็หลายอยู่นะครับ นี่ครับนี่เดี๋ยวผมพาย่างเบิ่งเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ต้นนี้พุ่นนะครับ โอ้ยพี่น้องเบิ่งเอาโลดนี่ หน่วย นี่ครับหน่วยพุ่นน่ะ หน่วยงามครับพุ่น ถึงใหญ่ถึงเขียวนะครับแม่นหมดเลยครับนี่ นี่ครับ หน่วยใหญ่หน่วยงาม พุ่นนะครับ ดกคักดกแน่พุ่นนะครับ เปิดขึ้นนี่มีแต่แนวเดียวเลยครับนี่ นี่ครับ นี่ครับเบิ่งต้นนี้นะครับนี่ ต้นนี้ก็งามนี่ครับนี่เบิ่งหน่วย เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งนะครับแม่นบ่ได้ครับเขียวๆนี่ งามอีหลีครับรอบนี้ ตะมันของเพิ่นอยู่ สวน พ่อกับแม่ผมบ่ได้ไปเบิ่งดนแล้วนะครับ แต่ก็งามอยู่ครับสวนก็บ่ใหญ่ปานสวนป้านะครับ สวนป้านี่เทิงใหญ่เทิงยาวนะครับ เพราะว่าสวนเพิ่นนี่ก็สิเกือบไร่พู้นล่ะครับนี่ ถือว่าใหญ่อยู่ สวนพ่อกับแม่ผมบ่ใหญ่ปานนี้นะครับ แต่ก็ รอบนี้รอบพร้อมกันกับสวนป้านี่ อาจจะได้หลายสูสีกันครับเพราะว่า สวนป้าสวนลุงนะครับ ที่เพิ่นเก็บไปก่อนหน้านี้นี่รอบหว่างหนึ่ง บ่ได้หลายนะครับรอบหว่างหนึ่งได้คนละ 30-40 ถุงนะครับแต่ว่า รอบนี้นี่คงสิ บ่ต่ำกว่า60ขึ้นครับรอบนี้ ดกคักอีหลีครับ ทั้งดกทั้งงามนะครับ นี่ครับ แม่นไปหมดแล้วครับนี่ งามอีหลี มื้อนี้ก็ออเดอร์ก็20ถุงนะครับตามที่เว้าไปก่อนหน้านี้นะครับ มื้อนี้20ถุงนะครับ ก็มี ทีมงาน ที่เพิ่นมาเก็บก็ทีมงานเก่านะครับมาเก็บก็ 4-5 คนนี่แหละครับ อย่างมื้อใดทีมงานเพิ่น ว่างนะครับเพิ่นบ่ได้ไปเก็บสวนอื่น ก็มาอยู่ประมาณ 8-9 คนอย่างมากประมาณ10คนครับต่อมื้อ เพิ่นก็เก็บได้อยู่ก็ได้ตามออเดอร์นะครับ ก็ได้ตุคันได้ออเดอร์มื้อละ20นี่ก็สิประมาณคาดการณ์ไปประมาณ3มื้อหรือ4มื้อก็หมดนะครับส่วนนี้ ก็หลายเด้อครับนี่ คันดกขนาดนี้คือนี่ครับเข้าไป นี่สมมุติว่า คลองนี่นะครับคลองที่ว่าย่างเข้าไปรดน้ำนะครับนี่ จนไปฮอด ป่าข้าวโพดนะครับอยู่ด้านหน้านี่คลองหนึ่งนี่ คันดกๆแบบนี้นี่ เข้าไปคลองหนึ่งนี่ได้คลองละถุงเลยเดะครับ คลองละถุงนี่ถือว่า ดกบักดกคักดกแน่นะครับคันคลองละถุงนี่ คือ นับเลยครับคันมันคลองละถุงนี่มีจักคลองนะครับตามจำนวนนั้นเลยครับ บักพริก แต่ว่า พริกหนุ่มเขียวนี่ความดก ก็เชิงว่าก็ถือว่าดกนะครับแต่ว่าอาจจะ บ่ดกปานพริกหนุ่มขาวนะครับเพราะว่าพริกหนุ่มขาวนี่ ระยะของ นี่ครับระยะของตาพริกนะครับมันจะ บ่ห่างกันเหมือนพริกเขียวพริกหนุ่มเขียวนะครับ หนุ่มเขียวนี่ดกอยู่ครับแต่ว่า ระยะห่างของตานี่ครับ ระยะห่างของตาพริกนี่ที่มันออกหน่วยเนี่ยครับ มันพริกหนุ่มเขียวนี่มันสิห่างนะครับ พริกหนุ่มขาวนี่มันสิถี่ติดกันเลยนะครับ แล้วก็ต้นหนึ่งนี่มันสิบ่สองสามกิ่งจั่งซี้นะครับ ต้นหนึ่งนี่มันสิสี่ห้ากิ่งนะครับ มันแตกกิ่งออก จะได้ปริมาณที่หลายนะครับ ปริมาณของพริกที่หลายกว่าพริกหนุ่มเขียวนะครับ การที่แบบว่าชาวไร่ชาวสวนเพิ่นได้พริกหลายจั่งซี้นะครับ เพิ่นก็มีการบำรุงต้นพริกนะครับ ก็หลังจากเก็บไปแล้วนะครับ ก็เอาปุ๋ยมาใส่นะครับ ก็มีปุ๋ยยูเรียแหน่ แล้วก็ปุ๋ยหมักนะครับ สูตร 15 15 15 นะครับ มาหว่านใส่แหน่เพื่อบำรุงราก บำรุงกิ่งก้านใบดอกนะครับ แล้วก็ผลผลิตนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างนะครับ ก็คือฮอร์โมนนะครับ ฮอร์โมนก็เป็นพวกปุ๋ยน้ำ แต่ละสูตรแต่ละสูตรตามที่ไอ้เจ้าของสวนเพิ่นต้องการสิใช้นะครับ เพิ่นก็ฉีดเพื่อเร่งนะครับ เร่งให้ผลผลิตได้พอทันการเก็บผลผลิตนะครับ พอให้ตรง ให้ทันกับตลาดนะครับ ตามพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นต้องการนะครับ <coughs> เพิ่นก็เร่งในส่วนนี้นะครับ เพื่อสิเก็บนะครับ เพราะว่าพริกหนุ่มเขียวนะครับ ปลูกครั้งหนึ่งนี่ก็เก็บได้อยู่ 4 5 6 เดือนนะครับ เพิ่นจะเริ่มปลูกตั้งแต่ปลายเดือนสิงหานะครับ จนลาปลูกประมาณปลายเดือนสิงหา แล้วก็เริ่มดูแลรักษามาเรื่อยๆนะครับ จะได้เริ่มเก็บจริงๆก็ประมาณปลายเดือนพฤศจิกานะครับ เริ่มเก็บ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือเก็บมาเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆครับ อย่างได้เก็บไวก็หลังจากที่มันออกหน่วยแล้วแล้ว เราเก็บหน่วยเริ่มแรกรอบแรกนะครับ ก็คือพอเราเก็บรอบแรกไปแล้วแล้วนี่ ก็คืออันที่เพิ่นเอิ้นกันเนาะครับ เพิ่นเอิ้นว่าตอตีนนะครับ ตอตีนก็คือเป็นเก็บหน่วยแรกของต้นนะครับ เก็บออกเพื่อว่าให้มันไปเลี้ยงหน่วยอื่นนะครับ ที่ออกมา แล้วบัดนี้หลังจากนั้นก็คือมันจะได้เพิ่มผลผลิตขึ้นมาเรื่อยๆ ทุกรอบทุกรอบ 1 อาทิตย์นะครับ อย่างเร็วนะครับ ได้เก็บ 1 อาทิตย์ อย่างช้าประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ คัน 2 อาทิตย์สิได้ตามนี้นะครับ ตามสวนของป้านี่แหละครับ สวนนี้เลย ตามสวนนี้เลย คัน 2 อาทิตย์นะครับ มันจะได้ผลผลิต จะได้ปริมาณ แล้วก็ได้น้ำหนักนะครับ จะพอดี พอดีเลยครับกับการท้องตลาด สิบ่แก่เกินไป แล้วก็สิบ่อ่อนเกินไปนะครับ แล้วบัดนี้ก็คือปลูกครั้งหนึ่ง ปลูกครั้งหนึ่งนี่สิได้เก็บอยู่จนกว่าฮอดเมษาพฤษภาพู้นล่ะครับ แล้วแต่ขึ้นอยู่กับเจ้าของสวนแต่ละสวนว่าสิดูแลได้โดนปานใด สิรักษาดูแล ต้น พืชต้นพันธุ์ของพริกนี่นะครับ ได้โดนปานใดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของสวนนะครับ ว่าสิดูแลได้โดนบ่ คันดูแลได้ดี ดูแลได้โดน ก็คือได้เก็บโดน ได้เก็บหลายเทื่อ คันดูแลบ่ได้ดี ต้นพริกมันก็แก่ มันก็เกิดการเหี่ยวเฉาตายได้ครับ ก็บ่ได้เก็บโดนนะครับ ครับ ก็นี่ คลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้นะครับ มื้อนี้พามาอัปเดตนะครับ พอดีเพิ่นเก็บไปก่อนหน้านี้แล้ว ตั้งแต่เช้าๆ แล้ว พอดีผมเพิ่งเลิกงานมานะครับ ก็เลยมา พามาเบิ่งมาอัปเดตนะครับ การเก็บพริกของเพิ่นนะครับ ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับผมบ่าวต้นคนไทบ้านนะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของไทพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ ครับ ขอบคุณครับ